อบอุ่นชื่นมื่น เอสกันตพงศ์เดินทางมาที่ช่องเจ็ดหลังหายดี เรียกได้ว่าได้กลับมาที่ช่องเจ็ดอีกครั้งแล้วล่ะค่ะสำหรับพระเอกสุดฮอตอย่างเอสกันตพงศ์บำรุงรัก หลังก่อนหน้านี้เกิดอาการวูบหมดสติ และต้องพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนานนับเดือน เพราะในระหว่างที่กำลังรักษาตัว ทางช่องต้นสังกัดอย่างช่องเจ็ดก็คอยดูแลเรื่องค่ารักษาพยาบาลให้ทุกอย่าง งานนี้เมื่อหายดีแล้ว เอสและครอบครัวจึงได้เดินทางมาขอบคุณที่ช่อง และยังบอกข่าวดีแฟนๆด้วยว่า ละครเก่าของเอสอย่างสารวัตรใหญ่ จะได้กลับมารีรันอีกครั้งด้วย เอาเป็นว่าจะเป็นยังไงบ้างนั้นไปอ่านกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีครับแฟนคลับช่องเจ็ด เอช ดี ทุกท่านฮะ ผมเอสกันตพงศ์บำรุงรักนะครับ และนี่ภรรยาและลูกสาวนะครับ รู้สึกดีใจมากๆนะครับ ที่ได้กลับมาที่ช่องเจ็ด หลังจากที่อยู่โรงพยาบาลนานไปหน่อย แล้วก็ได้กลับมาแล้วนะครับที่ช่องเจ็ด และที่สำคัญก็คือเราใกล้จะได้ดูละครสารวัตรใหญ่ จะกลับมารีรัน มาออนแอร์ก็ดีใจมากๆครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่คอยส่งกำลังใจมาให้ผม ส่งอาหารมาให้ที่โรงพยาบาลด้วย ดีใจมากๆเลย หวังว่าเราจะได้เจอกันนอกจากจะได้เจอกันในละครแล้ว จะได้เจอแบบว่าตัวต่อตัวแล้ว ก็ได้ทักทายแฟนคลับทุกคนจริงๆนะครับ รู้สึกดีใจมากๆครับ ที่ได้กลับมาที่ช่องเจ็ด เอช ดี ครับ ถ้าจะบอกว่าเคสของเอสเป็นปาฏิหาริย์ก็สามารถพูดได้ไม่เกินจริงเลยแหละค่ะ แต่เพราะคุณหมอและพลังความรักจากครอบครัวและแฟนๆ ทำให้เอสกลับมาอีกครั้งได้ ซึ่งช่องก็ต้อนรับด้วยการเอาละครเก่ามารีรันด้วย ส่วนจะมีละครใหม่เมื่อไหร่ก็ต้องรอติดตามกันเนอะ